สวัสดีค่ะช่องน้องหมาพาตะกุยใหม่แล้วนะคะโปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้อยๆของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือน
นี่มีคนว่างมาจับปลาให้นะจ๊ะวันนี้ค่ะ
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักๆจากครอบครัวของเราค่ะ
จะได้ไข่ไหมอ่ะ โอ้ท้อง กินเยอะมากโอ้ไข่เต็มท้องเลย เพื่อนๆวันนี้เรามาดูการชำแหละปลากันนะจ๊ะไข่เต็มท้องเลยจ้าปลาสวาย คนหาปลาให้กินมาแล้วนะคะว่างงานแล้วหลานชายจ้า ว่างงานแล้วมาหาปลาให้กินในสระหาในสระนะจ๊ะไม่ได้หาที่ไหนอื่นไกลเลยจ้าตัวจับปลาจ้า โอ้ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นนี่เจ้าถิ่นอีกตัวหนึ่ง เจ้าถิ่นนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้
อืม ก่อน ต้มให้หมา
โอ้พุงใหญ่เบ้อเร่อเลย
อืม
ไข่เยอะเลยไข่
ล้าง สวย
นี่จ้ะวันนี้เรามากินปลาสวายนะคะสระ นี่ยังไม่ใหญ่นะเพื่อนๆตัวนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะจ๊ะนี่ตัวกลางๆจ้า นี่ประมาณ3 โลนะ ตัวนี้ประมาณ3 โลตัวกลางๆนะจ๊ะไม่ได้สระใหญ่ ถ้าสระใหญ่อะตัวเหมือนเด็กกระโดดน้ำนะเพื่อนๆอยู่ใกล้อะตุ่มตุ่ม ไม่รู้มันฮุบอะไรก็ไม่รู้
ใช่นะ
แตกแล้ววะโอ้ไม่เอามีดโนอัน อันอ่อนจานอัน จะอาเป็นอ๋อ
มีภาคเสียงด้วย
เอามีดตัดได้ดีๆเนี่ยมีดค่อยๆแซะออก มันจะได้ไม่แตกเละเทะ
เอาตับไหม
เอา
ครับอ่ะ
ตัวเดียว3 โลกว่า
ถอดปะ
เอาหมดแน่ ของอร่อย มีไข่ด้วยป่ะ ได้สระกลาง <laughs> ตัวเล็กจัง <laughs>
สับฟังเลยรู้มันห่วง
บ่น โดนบ่นนะเอาตัวเล็กจัง3 โลเอาตัวเล็กจังนะเพื่อนๆ
ได้
<laughs> นี่ตัวหาปลาให้กิน นี่จ้า
นู้ เล่านะเก
ไม่เอาอันนั้นมาด้วย
อะไรครับ
ไอ้
มีอะไรมั้ยหมดแล้ว
ไม่ใช่สาก
ไม่ต้อง
คมเปล่าคมรับก่อนก็ได้ เนื้อแน่นๆเลยจ้าเพื่อนๆ
เป๊ะปรับ เรียบร้อยเสร็จ
เรียบร้อยเอาผ่าหัวก่อน
โอ้ยผ่าผมได้กระเด็นนะ
มันเอาค้อนอ่ะเอ้ยเอานั่นมา เออ
เอาแค่นี้เหรอ
เออเอาอีกเออเอามา
แค่นี้มั้ง
นี่แหละเมนูเด็ดของเราวันพรุ่งนี้จ้าเพื่อนๆกับข้าวไม่ต้องซื้อนะจ๊ะ เราได้กับข้าวฟรีแล้วค่ะแต่ลงทุนกว่าซื้ออีกเพราะว่าซื้ออาหารมาให้กิน <laughs> นี่จ้ะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ กับการแล่ปลาสวายหนึ่งตัวของเรานะจ๊ะเพื่อนๆไม่มีคลิปอะไรก็เลยเอาปลาสวายนี่แหละเป็นเมนูคลิปของเราวันนี้จ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย